เมื่อไหร่มีกองต้นที่อื่นว่าง ท่านสามารถโอนไปได้เลย ถึงวันนี้ท่านจะลดลงมาเป็นหัวหน้าฝ่ายก็ตาม ท่านสามารถโอนไปเป็นผอ.กองระดับต้นที่อื่นได้ แต่คำว่าโอนไปในที่นี้ต้องบอกกันก่อนครับอย่ามั่วต่ออีกคำว่าโอนไปในที่นี้ไปเป็นผอ.กองต้นต้องเป็นอบต.หรือเทศบาลที่เป็นตำแหน่งว่างใหม่ไม่เกินหกสิบวันนะ เพราะถ้าเกินหกสิบวันเมื่อไหร่มันตำแหน่งถูกรายงานกองกลางไงครับ เอารายงานกองกลางแต่เขาปลดล็อกแล้วไงปลดล็อกมันก็ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังไปโอนไปได้นะตำแหน่งปลดล็อกก็โอนไปไม่ได้นะ เข้าใจนะครับตำแหน่งปลดล็อกโอนไปไม่ได้นะท่านผอ.กองต้นที่ได้รับผลกระทบลงมาเป็นหัวหน้าฝ่ายย้ำนะครับ ตำแหน่งปลดล็อกท่านผอ.กองต้นที่ถูกปรับลดมาเป็นหัวหน้าฝ่ายไม่สามารถโอนไปได้นะครับ ตำแหน่งที่ท่านจะโอนไปได้ต้องเป็นตำแหน่งว่างใหม่ไม่เกินหกสิบวัน อะไรเหรอคือตำแหน่งว่างใหม่คุณปิยะไม่เกินหกสิบวันกำหนดขึ้นมาใหม่เลยนี่แหละครับว่างใหม่หกสิบวัน อะไรอีกผอ.กองต้นคนนั้นแกเกษียณ นี่แหละว่างใหม่ครับ อะไรอีกผอ.กองต้นคนนี้ แกโอนครับถ้าโอนแบบนี้ผมการันตีว่างใหม่แน่นอนครับโอนจากอบต.ไปอยู่เทศบาลครับ อย่างนี้แหละว่างใหม่แน่นอนครับเพราะคุณจะโอนไปอยู่เทศบาลได้มันก็ต้องเป็นตำแหน่งว่างใหม่เหมือนกันไปตำแหน่งปลดล็อกไม่ได้ไงอย่างเงี้ยคุณโอนไปได้ ตำแหน่งว่างใหม่กรณีไหนอีกครับอ่ามีคนลาออกไปว่างใหม่แน่ ตำแหน่งว่างใหม่กรณีไหนอีกตาย เข้าใจนะครับนี่แหละคือตำแหน่งถึงที่ท่านถึงจะไปได้ ถ้าเป็นกรณีอื่นไปไม่ได้ตำแหน่งปลดล็อกไม่ได้ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือผอ.กองระดับต้นเมื่อปรับโครงสร้างเป็นอบต.ประเภทสามัญระดับสูงมันจะกลายเป็นผอ.กองระดับกลางทั้งหมดท่านจะได้รับผลกระทบและภายใต้โครงสร้างกองระดับกลางบอกแล้วตั้งแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าจะต้องมีฝ่ายหรือหัวหน้ากลุ่มงานอย่างน้อยไอ้ตัวนี้ผมใช้ว่าอย่างน้อยนะ อย่างน้อยสองฝ่ายสองกลุ่มงานหรือหนึ่งฝ่ายหนึ่งกลุ่มงานอย่างน้อยแสดงว่ามากกว่านี้ได้ไหม มากกว่านี้ได้ แต่ถ้าอยู่ในอบต.ประเภทสามัญ